วู้ฮู้โอ้โยโยสวัสดีครับเอาละครับวันนี้นะแมวมึน GAMER มาเล่นเกม Dynasty Hero กันนะครับผมอันนี้คือเซิร์ฟเวอร์เท่าไหร่วะหกร้อยสี่สิบเจ็ด นะ เห็นมีคนทักกันมานะ ก็เลยบอกว่าทักกันมาว่าเลิกเล่นลิโป้แล้วหรอบอกว่ายังไม่เลิกนะครับ ยังไม่เลิกแมวนี่เล่นแต่ว่าเออแค่เราแค่ยังไม่ได้อัพนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจที่เหมาะกับการอัพนะครับ แต่ว่ายังเล่นอยู่ทุกวันนะ ยังไงก็ต้องเอาให้ได้ทีมบิวทีมลิโป้ทีมแปดนี่ยังไงก็ต้องทำให้จนสุดนะครับอ่ะเรามาดูกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจคือตอนนี้ผมเลเวลแปดสิบแล้วเลเวลแปดสิบเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจก็คือมีตรงนี้อย่างน้อยเนี่ยนี่เราสามารถสกัดไปที่เลเวลยี่สิบได้นะ ผมก็สกัดไปแล้วแต่สกัดได้บางอันเดี๋ยวว่าเดี๋ยวค่อยมาสกัดใหม่นะครับผมอ่าแล้วก็ตรงนี้เราสามารถใส่ถุงแพรเพิ่มขึ้นได้ ตอนนี้ผมก็เลยเอาถุงเตียนอุยมาใส่นะครับ นี่แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจอีกอันนึงคือเทพยุทธนะ มันจะปลดล็อกเลเวลแปดสิบนะครับ เทพยุทธเนี่ยอื้อหือบอกเลยว่ามีสิ่งที่น่าสนใจอยู่ เรามาดูถุงภาพกันก่อนเลย เทพยุทธตรงเนี้ยมันมีอยู่สามอันนะ ที่ที่เราจะกดมาแล้วเราจะได้เลยทันทีอ่ะ คือมีอยู่สามอัน มีอยู่สามอันนี้นะครับ หินอุดฟ้า ถุงจักรวาล แล้วก็กระบี่ชี้ฟ้า เรามาดูกัน เดี๋ยวผมมาดูว่าผมจะเลือกตรงไหนนะ เอาให้เหมาะกับทีมแปดของเรานะครับ ของตัวลิโป้นะ อ่า ไอตัวเนี่ยหินอุดฟ้าเนี่ย เอ่อ ปล่อยพลัง skill ทุกครั้งที่ขุนพลศัตรูโจมตีติด critical ค่าพลังทักษะบวกหนึ่ง ศัตรูตีติด critical โอเค อันนี้อ๋อ นี่มันเป็นฟื้นฟูนะ ฟื้นฟู เอช พี เนี่ย ถ้ามันติดปุ๊บเนี่ย ฟื้นฟู เอช พี ของพลังโจมตีตัวเอกให้ขุนพลฝ่ายตนเองที่มีเลือดน้อยที่สุดสามารถใช้งานได้สนามละหกครั้ง โอเค อันนี้มาแนวฟื้นฟูเลือดนะ อ่ะ มาดูอันนี้กันต่อ ถุงจักรวาลอันนี้ เอ่อ หลังขุนพลฝ่ายตนเองลงมือ ถ้าโทสะต่ำกว่าสี่แต้ม ค่าพลังทักษะบวกหนึ่ง อ่ะ อันนี้เป็นเป็น เอ่อ skill ก็คือขุนพลฝ่ายตนเอง ทุกคนที่มีโทสะต่ำกว่าสี่แต้ม จะได้รับการฟื้นฟูโทสะจนถึงสี่แต้ม สามารถใช้งานได้ turn ละหนึ่งครั้ง อ่า นี่น่าสนใจนะ เพราะว่าบางทีเนี่ย เวลาใช้ skill เนี่ย ใช้ skill เนี่ย มัน มันส่งผลเยอะนะครับ คือถ้าแบบว่ามี turn หนึ่งที่มันไม่ได้ใช้ skill เราก็อาจจะแบบชี้ชะตาแพ้ไปเลยก็ได้นะ เพราะนั้นการใช้ skill มีผลเยอะนะครับ มาดูอีกอันนึงกระบี่ชี้ฟ้านะ ทุกครั้งที่ปล่อย skill เอ่อ ทุกครั้งที่ขุนพลฝ่ายศัตรูปล่อย skill ที่ไม่ใช่ skill ไล่โจมตีค่าพลังทักษะบวกหนึ่ง สามารถสร้าง damage กายภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีตัวเอก ใส่ศัตรูทุกคนพร้อมทั้งมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดโทสะเป้าหมายหนึ่งแต้ม สามารถใช้งานได้ turn กลุ่มละสองครั้งอย่างนั้นเหรอ โอ้ สร้าง damage กายภาพ เอ่อ ใส่ศัตรูทุกคน อืม คือตรงนี้มันก็ดีนะ คือเหมาะกับลิโป้ คือลิโป้อ่ะมันตีลดโทสะอยู่แล้ว แล้วอันเนี้ยมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดโทสะเป้าหมายหนึ่งแต้มอีกนะ ก็มันก็ไม่แย่เลยนะ ไม่แย่ ไม่แย่เลยนะ เออตัวเอกลดโทสะ เออดีว่ะ จะเลือกตัวไหนดี คือแต่ว่าเอาสำหรับว่าสำหรับท่านอื่นๆนะ ที่เป็นความเป็นเบสิกเลยนะ ความเป็นเบสิกยังไงก็ต้องเนี่ยถุงจักรวาลอันเนี้ยมีผลมาก เพราะว่าขุนพลฝ่ายตนเองทุกคนที่มีโทสะต่ำกว่าสี่แต้มจะได้รับการฟื้นฟูโทสะจนถึงสี่แต้มเนี่ย คือแบบว่ามันสามารถพลิกใช้ skill ได้นะ ยังไงก็ต้องกดอันนี้มานะ ผมจะกดอันนี้มาแล้วกัน กดอันเนี้ยมันมีวิธีอยู่นะ คือถ้าจะบอกว่า เดี๋ยวเราดูนะ ถ้าจะได้ดาบเนี่ยต้องกดสีแดงนะ เดี๋ยวมันจะมีให้เลือกนะครับ สีแดง สีฟ้า สีเขียวนะ อันนี้ต้องกดสีฟ้านะ ตัวนี้ต้องกดสีฟ้านะ ถุงเนี่ย แล้วอันนี้กดสีเขียว สีเขียวฮิวอ่ะ อ่ะ ให้มองง่ายๆ สีเขียวคือฮิว สีฟ้าคือโทสะ สีแดงคือโจมตีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะเอาถุงจักรวาลนะ เพราะว่าผมอยากได้โทสะ เพราะนั้นผมกดสีฟ้ามานะ กดยังไงอ่ะ ก็คือตรงนี้ครับ เทพยุทธถ้าเมื่อเลเวลแปดสิบเนี่ย มันก็จะมาปลดเทพยุทธให้แล้วเราก็จะกดเข้ามา เพราะเนี่ยพอกดปุ๊บเนี่ยมันจะสอนให้เราเลย สอนให้เรานะ อ่ะเนี่ยกดรับมาเนี่ยรับได้รับของพวกนี้มานะ เห็นไหม สีแดง สีเขียว สีฟ้านะ อ่ะ เราตีหลอมตรงนี้เลย ตีหลอมโบ๊ะตรงนี้ เรากดมาเลย เรากดสีฟ้านะครับ เพราะว่าเราอยากได้ไอ้ไอ้โทสะใช่ไหม อยากได้โทสะเรากดสีฟ้ามานะครับ แล้วก็ตีหลอมมา นี่ครั้งนี้จะมีโอกาสได้เห็นไหม มันจะมีบอกนะครับ มีโอกาสได้ถุงเห็นไหม ถุงอย่างเดียวเท่านั้นเลย เพราะนั้นเราตีหลอมไปเลย เพราะว่าตีครั้งแรกเนี่ย ตีครั้งแรกมันให้เรามาเลยนะ นี่ไงเห็นไหม ตีครั้งแรกให้เรามาเลยนะ ถุงจักรวาล นี่ แต่ว่าพอมาตีครั้งที่สองไม่ได้แล้วนะ เออ ตีครั้งที่สองไม่ได้แล้ว ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้มันสามารถเนี่ยเอามาซื้อได้อีกนะ ซื้อได้อีก อ่ะ พอซื้อได้เราก็ซื้อไป อ่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะ อย่างนี้นะ นี่ แดงฟ้าเขียวนี่เราเปลี่ยนที่แรกแล้วก็เปลี่ยนเห็นไหม มันมีบอกนะว่าสามารถได้รับของอะไรบ้าง ตอนนี้เราก็นี่เปลี่ยนเป็นแบบนี้นะ แล้วก็กดตีหลอมไปเลย นี่อย่างนี้ เห็นไหมว่าครั้งแรกนะ กดครั้งแรกอ่ะมันจะแจกให้เรานะครับ ก็กดเลือกอันนะ เลือกเกานะว่าจะเลือกอะไร แต่ว่าผมเลือกสีฟ้า แล้วก็อย่าลืมมาใส่ตรงนี้ด้วย เทพยุทธตรงนี้นะ ที่ตัวละครหลักของเรานะ เทพยุทธ โบะติดตั้งมาเลย อืม แล้วก็โอ้ มีอะไรให้ทำเยอะเลยนะ นี่ประมาณนี้ ยังยังเล่นอยู่ผมผมยังบอกว่าผมยังเล่นอยู่นะยังไม่ไปไหนนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมคือของเนี่ยอัพอย่าลืมทำ quest อะไรอย่างงี้ให้หมดด้วยนะเนี่ยซื้อยากำลังอะไรเงี้ยอย่างงี้ก็ต้องซื้อมาให้หมดนะยิ่งยิ่งสายฟรีอยู่ด้วยได้ทีทีละห้าเองได้อย่างน้อยเลยนะนี่ กดไปเลยโบโบเนี่ยมอบสติมอบอะไรเงี้ยอย่าลืมทำนะอันนี้เดี๋ยวก็ต้องพเนจรนะแต่เรายังไม่ได้ทำนะครับเรามาเล่นให้ดูก่อนนะอืม นี่ ไปนี่อีกอันนี้อีกนิดเดียวก็จะครบยี่สิบแล้วโอ้โหลืมไปเลยแบบพลาดจริงๆก็เอ่ออาจจะต้อง ไม่ต้องใส่ไอ้ของพวกนี้ให้เยอะให้ทุกตัวนะเสียวเกี้ยวอะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มาเราจะมาตีคนให้ดูเหมือนเดิมนะว่าดูความคืบหน้าว่าเอ่อมีความคืบหน้ายังไงบ้าง มาดูตรงนี้ก่อนอันดับของเราเนี่ยอันดับของผมเนี่ย สายฟรีนะครับขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาอยู่ที่อันดับสี่สิบเอ็ดแล้วคือเนี่ยคือชาร์จพลังเลเวลเนี่ยก็ต้องอย่างนี้นะครับเราค่อยๆไต่ขึ้นเลยเห็นไหมค่อยๆมีเห็นอันดับและจากที่แบบไม่มีไม่ติดอันดับนะก็เริ่มมีอันดับแล้วนะครับอันดับที่สี่สิบเอ็ดนะเพราะว่าอะไรเพราะว่านี่ครับ ของพวกเนี่ยผมก็จะอยู่ในช่วงอย่างเงี้ยอาจจะอยู่ในช่วงช่วงอย่างละยี่สิบอันนะก็เนี่ยถ้ามีโอกาสเราก็ยังจะใช้ของนี้ต่อไปนะแต่ว่าเราไม่ได้ดองเยอะนะครับเห็นไหมว่า เอ่อไอเลเวลของเราก็เลยยังพุ่งขึ้นมาอยู่ในอันดับช่วงนี้นะครับแล้วก็มาดูพลังลบพลังลบนี่ยังไม่ติดอันดับนะ ยังไม่ติดอันดับนี่แต่ว่าใกล้เคียงกันมาก ใกล้เคียงมากๆเลยครับใกล้เคียงมากๆเพราะฉะนั้นนี่ เดี๋ยวลองตีคนพลังสูงขึ้นไปเลยว่ายังพอสู้ได้ไหมนะพลังใกล้เคียงกันมากนะเค้กอ่อนโอ้มา ลองตีดูเลย นี่เล่นหกตัวครบ นี่ครับลิโป้มาแล้วโอ้โหสอยหายไปสองตัวสอยหายไปสองตัวแล้ว ลิโป้ได้ buff พลังโจมตีมาเพิ่มด้วยนะโอ้เมื่อกี้ลิโป้ก็โดนสอยทีไอ้นี่เหมือนกันนะแต่เกือบตายนะแต่ว่ายังอยู่นะพอยังอยู่ปุ๊บแล้วเป็นไงมา อื้อตี มาต่อ ลิโป้เราเตรียมเตรียมลงต่อแล้วครับเตรียมลงมือต่อนะ โบะ อือเนี่ยครับหายไปหนึ่งแล้วหายไปหนึ่งหายไปเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตีนอุยตีแรงมากแต่ว่าไม่ขนามือลิโป้โอ้โหเกือบตายนะ มาเขาเป็นไงโอ้โหตีแรงจัดแต่ว่าลิเอ้ายังไม่ตายอีกเอ้ยเฮ้ยเออหูยเกือบอยู่นะเกือบอยู่นะนี่ครับสู้สูสีนะครับกับเค้กอ่อนเลยนะสูสีนะ มาแต่ว่าเขาพลังเยอะกว่านะพลังเยอะกว่าคือเขาจะต้องได้เปรียบก่อนอยู่แล้วนะครับมา ต่อ ต่อกันเลย ลิโป้นี่ครับ ลิโป้แพ้เนี่ยครับไม่ถูกกับโล่เลยนะครับโล่อมตะนี่ไม่ถูกกับโล่อมตะเลยเพราะว่าเป็นตัวตีหมู่นะตีหมู่เนี่ยโอกาสทำร้ายโล่อมตะน้อยมากๆนะครับอืม มา ขอหน่อยเถอะลิโป้โบขึ้นมา skill ดูปื้อโอ้โหนี่ครับกำเหลงหายไปแล้วกำเหลงหายไปแล้วเออ นี่แหละลิโป้มาเนี่ยครับยังยังเล่นสนุกอยู่นะเล่นทีมถึงแม้จะเล่นทีมหกก็ยังเล่นสนุกอยู่นะครับไม่แย่เลยนะไม่แย่มา ไล่ก่อนมาเลยตังกวยคนนี้โอ้เตียวเลี้ยว ตีแถวหลังนะ มาซัดโบนี่หายไปแล้วหนึ่ง ต่อเลย นี่เตียวเลี้ยวฟาดแถวหลังยังอยู่นะครับเตียวเซียนเรายังอยู่ อือ โอ้โหโดนแล้วโดนข้างหลังตายไปเลยโหเสียดายลิโป้นะแต่ลิโป้นี่ครับได้ดาบคูณสองนะคือได้พลังโจมตีเพราะว่าเนี่ยครับจากการคิวได้นะแล้วก็โอ้โหลิโป้ ลิโป้จะไหวไหมเนี่ย โอ้โหไหวไหมลิโป้ skill หน่อยโบเออโอ้โหหายไปเลยหายไปแล้วนะครับนี่ครับเหลืออยู่ตัวเดียวก็น่าจะสบายแล้ว โบทีเดียวหายไปแล้วมา นี่แหละเห็นไหมยังสู้คนพลังเยอะกว่านะสู้คนคนพลังเยอะกว่านะครับ เออสนุกอยู่นะเราก็ต้องประมาณอย่างนี้แหละมา ลุยโอ้โหซัด แรงนะแต่ว่ายังยังไม่หายแต่ว่านี่ครับเราลดนี่อยู่นะ อืมอุ้ยตีติด ได้เดี๋ยวเราจะค่อยๆนะครับค่อยๆเก็บไอ้นี่ถุงโจโฉไปนะครับถุงโจโฉใส่อุ้ยอุ้ยโอ้โห กำเหลงอุ้ยโอ้โหนี่ครับนี่ครับความโหดของกำเหลงเมื่อเมื่อเจอจิวยี่นะผมบอกเลยว่าต้นเกมเนี่ยกำเหลงกับจิวยี่อ่ะเป็นอะไรที่โกงที่สุดแล้วนะครับโกงที่สุดแล้วนะครับต้นเกมนะกำเหลงบวกจิวยี่อ่ะโกงมากๆนะอ่ะเห็นไหมเป็นตัวที่เราแพ้นะครับมาดูต่อโยริอิจิคนนี้โอ้โหกำเหลงอีกแล้วกำเหลงแหงหัวต้นเนาะแล้วก็นี่ครับเจอโล่อมตะเข้าไปแล้วก็แพ้โล่อมตะนะครับแต่ว่ามา ลีโป้ยังอยู่โอ้ยโดนไปแล้วเตียวเซียนโดนไปแล้ว มานี่ครับกำเหลงไหลเลยไหลเลยทันทีมา นี่อย่างน้อยก็ใส่โล่ให้ลิโป้สักหน่อยมา อึ๊บ กำเหลงนั่นตีกำจัดแล้วเพราะว่ามีไอ้นี่นะครับถุงโจโฉนะ โดนกำจัดโล่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่ของเราเนี่ยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราแพ้เราแพ้พวกโล่อยู่แล้วนะ โอ้โหกำเหลงมาแล้วกำเหลงบูโอ้โหตีหลบหลีกโชคดีจัดโชคดีเกินมาต่อ มาตีติดโล่ใช่ไหม อือมาหายอุ้ยกำเหลงหายไปแล้วอ่ะเอ้า ยังโอเคนี่ครับได้รีเลือดมาแล้วได้รีเลือดก็มานะครับ ยื้อชะตาหน่อยยื้อแล้วก็เออนั่นแหละครับยังอยู่นี่แหละครับ บอกเลยว่ายื้อได้ไม่ตายนะโอ้โหอย่างโคตรมันอ่ะแบบว่า ไอ้นี่มากเลยนะ ระทึกขวัญมาก ลุ้นน่ะลุ้นเออมาต่อกำเหลงนะครับเหมือนเดิมเลยได้โลเกี้ยวนี่ก็คือแบบกลายเป็นแบบว่าลิโป้นี่ง่อยไปเลยแต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวในอนาคตก็ต้องดูกันนะครับเออมายังอยู่ยังอยู่เออมา ลิโป้มาผมขอเออหมูยังไม่มีอ๋อ ไม่ไหวนะยังต้านกำเหลงไม่ไหวนะครับไม่เป็นไรมาสุดท้ายนะมาดูคนนี้จีน คนนี้เล่นเล่าปีฮองตงหรอเล่าปีฮองตงได้ลิโป้โบขึ้นมาโอ้โห มาแต่ว่าถึกมากๆนะถึกมากๆนี่ครับเขาเล่นเสี่ยวเกี้ยวกันทั้งนั้นเลยนะเสี่ยวเกี้ยวก็คือลิโป้ยังแพ้เสี่ยวเกี้ยวอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวอนาคตไม่แน่นะเดี๋ยวอนาคตไม่แน่มา ดูต่อดูต่อเออมา รอลิโป้ก่อนนะรอลิโป้ก่อน อึบ มายังอยู่มันยังอยู่ ลิโป้ อึบอืมยังอยู่กันทั้งนั้นเนี่ยครับทีมถึกทีมโจ๊กนี่เป็นแนวทีมถึกนะครับเนี่ยโหเล่าปี ฮิวจนฮิวกระจายเลยเว้ย ติดโล่อีก มา หนักหนามากยากมากนะสำหรับตานี้นะ อึบ มา อึบ โอ้ฮองตงฮองตงโอ้โห สอยแรงมากแล้วก็โดนโล่อีกแล้วโอ้โหมาลิโป้โอเคเล่าปีตายไปแล้วลิโป้ซัดเล่าปีตายไปแล้วครับมามาลุ้นต่ออุ้ยเตียวเซียนเราก็ตายว่ะโอ้โหฮองตงตีแรงจัดๆโอ้ติดโล่อีกโอ้โหอย่างเซ็งเลยมาเราโดนฮองตงสอยไปแล้วนะครับยื้อไว้ไม่ไหวนะก็ประมาณนี้เหมือนเดิมคือเขาพลังเยอะกว่านะคนพลังเยอะกว่าเนี่ยเราสู้เสียเปรียบอยู่แล้วนะครับก็นี่ประมาณนี้แต่ว่าไม่แย่นะสำหรับที่ผมให้ดูตอนนี้นะที่เล่นทีมหกตอนนี้ของผมยังรู้สึกยังไม่รู้สึกอะไรที่ผิดพลาดเลยนะยังรู้สึกดีอยู่นะครับแต่ว่ามารอดูกันต่อไปนะยังไม่ถึงยังไม่เข้าขั้นนะเพราะว่าตอนนี้เลเวลแปดสิบนะผมบอกเลยว่าพอเลเวลแปดสิบสามนะนี่ผมจะกดตรงนี้มานะนี่หินหินดิบศาสตรานะผมมีอยู่สามอันแล้วเดี๋ยวรอกดดูเลยอ้าลืมแพ็คโชคดีอ่ะตรงนี้ไป เออไม่มีอะไรก็แค่นั้นกดแค่นั้นแล้วก็สุดท้ายลืมไปจุดไฟเผาทุ่งหญ้าตรงนี้นะผมก็ทำ quest ทำอะไรไปเรื่อยเดี๋ยวก็ไล่ทำ quest ไปแล้วก็ เท่าที่ดูนะนี่ตรงนี้ ก็จะได้น่าจะได้ไม่สุดถึงอันนี้นะแล้วก็นี่ครับก็เราก็มีอะไรก็บริจาคไป บริจาคไป นี่แหละครับก็เท่าทำเท่าที่ทำได้แล้วก็จะมีประมาณนี้แหละเราก็ช่วยๆกันนะแต่ว่านี่เห็นไหมได้มี มีโอกาสอย่างนี้ด้วยโบนัสสะสมอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปแต่ว่าให้เห็นว่าประมาณนี้เหลือเวลาอีกแค่สองวันนะครับ ก็จะมีประมาณนี้แหละสำหรับแมวมึนนะก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครอยากเห็น combo อะไรของเซิร์ฟเวอร์ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะเห็นมีคนมาขอแล้วนะครับของไอ้เรื่อง ตัวอะไรวะ เอ่อ ซุนก้วนเหรอไม่ใช่บุญเอ๋งนะบุญเอ๋งมีคนขอบุญเอ๋งนะเดี๋ยวกำลังจัดให้นะครับรอก่อนนะเดี๋ยวจัดให้นะสำหรับวันนี้นะครับแมวมึน GAMER นั้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับโยโย่